HiBakery สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำเมนูคุกกี้เนยรสมัทฉะหอมเนยหอมมัทฉะแล้วก็กรอบนาน ใครที่ทำคุกกี้แบบนี้แล้วลายไม่ชัดไม่กรอบนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมีเทคนิคมาบอก สูตรบอกไว้ที่คำอธิบายใต้วิดีโอแล้วกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันค่ะ อย่างแรกก็คือแป้งเค้กนะคะ 2. เนยจืดค่ะ เราจะใช้เนยที่เริ่มนิ่มแล้วแต่ว่ายังเย็นอยู่นะคะ 3. น้ำตาลไอซิ่งค่ะ 4. ผงมัทฉะ เราจะใช้ผงมัทฉะ 100% นะคะ เพื่อความหอมของคุกกี้ 5. เกลือค่ะ 6. ไข่ไก่เบอร์ 2 ค่ะ ผงมัทฉะที่ไฮใช้วันนี้เป็นของโยอิชาโดะนะคะ เป็นผงมัทฉะ 100% ใช้ชงดื่มก็ได้ทำขนมก็ได้วางพิกัดเอาไว้ให้แล้วไปกดตามได้เลยค่ะ นำเนยออกมาวางนอกตู้เย็นให้เขานิ่มสักนิดนึงก่อนนะคะ แต่ว่าเนยจะต้องมีความเย็นอยู่นะ เราจะไม่ใช้เนยที่นิ่มจนหายเย็นแล้วนะคะเพราะเวลาที่เราบีบคุกกี้ออกมาแล้ว แล้วนำไปอบเนี่ยมันจะทำให้ลายของเราเนี่ยหายไปนะคะ ดังนั้นแล้วให้ใช้เนยที่ยังเย็นอยู่นะ ถ้าก้อนเขาใหญ่มากๆก็ตัดให้เขาเล็กๆนะคะ เขาจะได้นิ่มเร็วขึ้น ใครที่มีเครื่องตีมือถือสามารถใช้เครื่องตีมือถือได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ไฮจะทำแบบไม่มีเครื่องตีนะ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องบี้บี้เนยเขาก่อนนะคะ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้ตะกร้อมือตีเลยเนี่ยมันจะตียาก พอเนยนิ่มดีแล้วเราก็ใช้ตะกร้อมือ การใช้ตะกร้อมือตีเนยตอนแรกเนี่ยก็เพื่อให้เนื้อของเนยเนี่ยเขากระจายตัวดีนะคะ ไม่จับตัวเป็นก้อน พอได้เนื้อเนียนๆประมาณนี้แล้วเราก็ใส่เกลือลงไปได้เลยค่ะ ใครที่ใช้เนยเค็มก็ตัดเกลือออกจากสูตรไปได้เลยนะคะ ไฮจะตีเนยจนกระทั่งสีเขาอ่อนลง แล้วพอยกตะกร้อมาเราเห็นเป็นตั้งยอดแบบนี้ก็พอค่ะ ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปแล้วคนให้น้ำตาลกับเนยเข้ากันนะคะ เราจะไม่ต้องตีเนยให้ฟูจนเกินไป เนื่องจากว่ายิ่งเนยฟูมากเท่าไหร่นะคะ คุกกี้ของเราก็จะมีความร่วนแตกหักง่าย แล้วก็จะทำให้ลายของมันไม่ชัดด้วยค่ะ เนยกับน้ำตาลเข้ากันดีแล้วก็ใส่ไข่ลงไป ไข่เนี่ยจะวางเอาไว้ที่อุณหภูมิห้องก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าไข่ยังเย็นอยู่พอใส่ลงไปในเนยแล้วเนยจะจับตัวกันเป็นลิ่มค่ะ ไข่ไก่แนะนำว่าจะต้องเป็นเบอร์ 2 นะคะ ถ้าใครใช้ไข่ไก่เบอร์ใหญ่อาจจะทำให้เนื้อของคุกกี้เนี่ยเหลวเกินไปแล้วก็บีบไม่ได้นะ คนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วเก็บงานอีกครั้งหนึ่งด้วยพายซิลิโคนนะคะ ปาดขอบอ่างแล้วก็ก้นอ่างให้ทั่วเลยค่ะ เดี๋ยวเราวางเนยพักไว้นะคะ แล้วก็ไปดูส่วนของแป้งกันค่ะนำผงมัทฉะเทลงในแป้งนะคะ แล้วก็คนสักเล็กน้อยก่อนที่จะนำไปร่อน ผงมัทฉะจะมีหลายเกรดนะคะ เขาจะมีสีที่ต่างกัน ความหอม แล้วก็ระดับของความขมที่ไม่เท่ากันด้วยนะคะ ยิ่งเกรดแพงก็จะยิ่งหอมมาก แล้วก็จะมีความขมน้อย สูตรนี้เป็นสูตรหวานน้อย ถ้าใครที่ใช้ผงมัทฉะมีความขมมากๆ ก็อาจจะต้องเพิ่มน้ำตาลด้วยค่ะ ร่อนผงมัทฉะและแป้งลงในเนยนะคะ ตัวมัทฉะเนี่ยเขาจะจับตัวกันเป็นก้อน ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องร่อนก่อนค่ะ ไฮจะใช้เป็นพายซิลิโคนในการผสมแป้งและเนยให้เข้ากันนะคะ ใครที่ใช้เป็นเครื่องตีแนะนำว่าให้ใช้ตี speed ต่ำสุดเลยนะ การผสมแป้งและเนยเราจะทำอย่างเบามือแล้วก็ผสมแค่พอให้เนยและแป้งเข้ากันนะคะ เราจะไม่คนแรงและไม่คนนานจนเกินไปนะ เนื่องจากว่าการคนแรงๆและนานๆจะทำให้กลูเตนทำงานและคุกกี้ของเราจะมีลักษณะที่เหนียวค่ะ ในการผสมทุกคนอย่าลืมปาดอ่างแล้วก็กวาดก้นอ่างให้ทั่วด้วยนะคะ จะได้ไม่มีหลงเหลือแป้งนะ พอเราผสมไปจนกระทั่งไม่เห็นผงแป้งแล้วก็พอได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาทำการบีบคุกกี้กันค่ะ หัวบีบที่ใช้วันนี้เป็นเบอร์ 2D นะคะ ใครที่ไม่มีสามารถใช้เบอร์อื่นได้เลย แค่คุกกี้ของเราจะมีลวดลายที่ต่างกันเท่านั้นเอง ถ้ารู้สึกว่าอากาศร้อนทำให้เนยในโดคุกกี้ละลายออกมานะคะ เราจะยังไม่บีบนะ ให้เอาตัวโดเนี่ยไปแช่ตู้เย็นสักประมาณ 15-20 นาทีก่อนแล้วค่อยนำมาบีบค่ะ แบ่งโดทีละน้อยแล้วค่อยๆบีบนะคะ เราจะไม่ใส่เยอะเกินไปเพราะมันจะทำให้บีบยากนะ การบีบคุกกี้พยายามบีบให้แต่ละชิ้นเนี่ยมีขนาดเท่ากัน เพราะเวลาที่เรานำไปอบแล้วคุกกี้จะได้สุกพร้อมๆกันค่ะ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้ลายคุกกี้ของเราไม่หายคุกกี้ไม่แผ่ไม่แบนจนเกินไป นั่นก็คือพอบีบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้นำไปแช่ตู้เย็นประมาณ 15-20 นาทีนะคะ แล้วค่อยนำมาอบ ระหว่างนี้เราก็ไปวอร์มเตารอได้เลยค่ะแช่ตู้เย็นครบ 15-20 นาทีแล้วนะคะ เตาของเราก็จะร้อนได้ที่พอดีนำคุกกี้ของเรามาอบได้เลยค่ะ วันนี้เราจะอบที่ไฟ 175 องศา เป็นเวลา 15 นาที อย่าใช้ไฟที่อ่อนเกินไปเพราะมันจะทำให้คุกกี้ของเราละลายก่อนที่คุกกี้ของเราจะสุกนะคะ เมื่อคุกกี้ของเราสุกดีแล้วก็นำคุกกี้ออกมาวางผึ่งบนตะแกรงนะคะ เราจะต้องรอให้เขาหายร้อนก่อนที่เราจะแพ็คนะ ถ้าคุกกี้ของเรามีความร้อนอยู่เนี่ยมันจะทำให้เกิดไอแล้วคุกกี้ของเราก็จะนิ่มได้ค่ะสูตรที่ทำในวันนี้ก็จะบีบคุกกี้ได้ทั้งหมด 35 ชิ้นนะคะ ก็อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยตามขนาดของแต่ละคนนะ ดอกของคุกกี้วันนี้ที่เห็นก็จะได้ลายประมาณนี้เลยค่ะ คุกกี้ของเราจะไม่แผ่ไม่แบนแล้วก็เห็นลายชัดแบบนี้เลยสำหรับใครที่กังวลกลัวคุกกี้ของเราจะไม่กรอบนานนะคะ ก็ให้เปิดเตาที่ 100-120 องศาห้ามเกินนี้นะ แล้วนำคุกกี้เข้าไปอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ประมาณสัก 15 นาทีเป็นการอบไล่ความชื้นคุกกี้ที่ทำการอบ2รอบก็จะทำให้คุกกี้ของเรามีความกรอบนานขึ้นค่ะ เก็บไว้เป็นอาทิตย์ก็ยังกรอบ ให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงของคุกกี้นะคะ ก็จะกรอบประมาณนี้เลยใครที่เอาสูตรไปทำแล้วมีปัญหาหรือว่าอยากจะส่งการบ้าน Hi Bakery มีกลุ่ม LINE และกลุ่มทาง Facebook นะคะ สามารถเข้าร่วมลิงก์แล้วก็ไปพูดคุยกันได้เลยค่ะถ้าชอบการทำขนมและเทคนิคแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Hi Bakery และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แชร์วิดีโอนี้ไว้ไปทำขนมกัน กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอต่อๆไปให้ Hi ด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกับ Hi Bakery ได้ใหม่เมนูหน้า สวัสดีค่ะ